นี่นะฮะ เราก็ขึ้นมาสู่ยอดเขานะฮะเส้นทางไปมุกดาหารจะมีเขาเนินเขาอยู่นะสูงมาก ฮะโดยสามล้อเข็นของผมฮะ ฮะ ยังเหมือนเดิมฮะ ระยะทางกับความสูงชันไม่ใช่อุปสรรคของผมอีกต่อไปฮะ ฮะ เหมือนเดิมฮะ เราพิชิตยอดเขาได้แล้ว ธงไทยยังปลิวไสวเหมือนเดิมนะ นะ ระยะทางกับความสูงชันไม่ใช่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมอีกต่อไปฮะ โทษนะฮะ ไม่ใช่ตังนะไม่ใช่ตบกระเป๋านะ ตบน้องขานี่ตึง อ่ะสุดยอดละ ความสูงชันนะ ครับพี่พี่สิบล้อรถพ่วงนะ บอกความสูงชันไม่ใช่อุปสรรคของผมอีกต่อไปฮะด้วยสามล้อเข็นของผมนะ ผมจะถ่ายให้ดูนะฮะว่ายอดเขาสูงขนาดไหนฮะ ไม่ใช่ที่ผมตบขานี่ตบตบตะคริวจะกินขา ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ฮะ นี่นะฮะข้างล่างนะฮะ